เก้าสิ่งต่อไปนี้ถ้าเข้าใจทุกข์จะน้อยลงครับ ข้อ หนึ่ง มีเท่ากันทุกคนคือเวลา ใช้ก็หมด ไม่ใช้ก็หมด ข้อ สอง ตายแน่นอนอย่าไปอิจฉาใครหรือสาปแช่งใคร ยังไงเขาก็ตายเราก็ตายเช่นกันครับ ข้อ สาม ไม่พอใจในตัวเอง มีเท่าไหร่ก็ไม่มีความสุข ข้อ สี่ ความไม่มีไม่ทุกข์เท่าความอยากมี ข้อ ห้า จะไม่เหนื่อยถ้าเป็นตัวเอง จะเหนื่อยมากถ้าพยายามเป็นเหมือนคนอื่น ข้อ หก อย่าบังคับใคร เพราะใครก็บังคับเราไม่ได้เช่นกัน สุดท้ายเรามีทางเดินเป็นของตัวเอง ข้อ เจ็ด ผลกรรมไม่ได้เกิดจากการจองเวรจองกรรม เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวกรรมจะทำงานเองครับ ข้อ แปด ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง ใครวางได้คนนั้นก็สุขก่อน และข้อ เก้า ชีวิตที่ดีที่สุดคือชีวิตที่เป็นแบบของตัวเอง ไม่เปรียบเทียบ ไม่อิจฉา ปล่อยวางอดีต เลิกคาดหวังอนาคต ทำวันนี้ให้เต็มที่และดีที่สุดก็พอครับ วันเวลาไม่เคยหยุดรอใครคนใดคนหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเปลี่ยนผันไปตามกาลเวลา และวันเวลาก็กัดกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมกับตัวของมันเอง ทุกการเติบโตย่อมมีค่าผ่านทางเสมอ ทุกการจากลาย่อมมีน้ำตา พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกัน นี่คือความจริงของโลกใบนี้ครับ